รอบรั้วกินได้นะครับ วันนี้เราจะพามาดู ผักใบผักชีใบเลื่อยนะครับ ผักชีใบเลื่อยนี่ เต็มเลยครับ นี่เราส่วนมากก็ปลูกกับดินกับพื้นเรียบหมดนะครับ เราไม่ได้เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรครับ ปลูกได้ครับ มันไม่มีไก่มาจิก สดๆจากต้น ผักชีใบเลื่อยนี่ก็ ช่วยในเรื่องอะไรลืมสารต่อ ต้านอนุมูลอิสระ อะไรประมาณนี้ทำให้ฟันแข็งแรงอะไรประมาณนี้ จากที่เคยดูมาคร่าวๆนะครับ นี่ เอาไปใส่กับลาบกับอะไร กับกินกับลาบ หรือว่าเอาไปซอยใส่ตำมะละกอก็อร่อยเหมือนกันนะครับ เอาไปต้มใส่ต้มไก่อะไร ไก่ต้มเป็ด มีหมดครับเก็บสดๆเดี๋ยวลองชิมสักก้านนะ สด อืมกรอบมากครับก็รสชาติก็เหมือนผักชีใบเลื่อยทั่วไปนั่นแหละนะครับ บางคนเขาก็เรียกผักชีฝรั่งหรือเปล่าไม่รู้ อืม มีไม่เยอะหรอกครับแต่ มีกินทั้งปีนะครับเนี่ย เป็นหย่อมเล็กๆนะครับ ไม่ได้ปลูกเยอะเพราะเราไม่ได้ทำขายนะครับแค่เอาไว้ใช้ในครัวเรือน ช่วงนี้ก็จะเขียวหน่อยนะครับ ช่วงหน้าฝน น่ากินมากนะ กินกับอะไรก็อร่อย กินกับลาบยิ่งดีนะครับ ลาบเป็ดลาบไก่ นี่ฝนก็เพิ่งตกไปมันยิ่งดีใจใหญ่เลยพวกพืชผักพวกนี้ครับได้รับน้ำ ยิ่งเราเก็บบ่อยมันก็ยิ่งโป่งขึ้นมาเรื่อยนะครับไม่ไม่หมดไม่สิ้นครับ แต่หน้าแล้งก็ เราก็รดน้ำดูแลมันไปครับมันก็ไม่ไปไหนครับมันก็เกิดขึ้นมาตลอดนะครับทั้งปีครับไม่ไปไหนพวกนี้ ใบใหญ่ๆก้านโตๆน่ากินมากนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้กันแล้วกันนะครับ